วิธีทำเงินจากไลฟ์สด แม้ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ทำแบบนี้ หลายคนนะคะ รู้สึกว่ากังวลเวลาไลฟ์สดไม่มีคนดูหรือว่ามีคนดูน้อยแล้วจะทำเงินไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่กล้าออกมาไลฟ์มาไลฟ์สดนะคะ ระวังคุณจะพลาดเงินก้อนโต เพราะว่าวันนี้คนที่สามารถทำเงินได้ส่วนใหญ่มักจะไลฟ์สดนะคะเพราะอะไรไลฟ์สดถึงสามารถปิดการขายได้ เพราะว่าเขารู้ปัญหาของลูกค้า ถ้าคุณไลฟ์สดแล้วคนที่มีปัญหาเรื่องสิวเข้ามาในไลฟ์สดคุณ แล้วคุณถามเขาอะถามว่าเออใครมีปัญหาเรื่องสิวบ้างนะคะ และมีคนที่มีปัญหาอยู่แล้วอยู่ในไลฟ์สดอะคุณมีโอกาสสูงนะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะปิดการขายได้ในไลฟ์สดนะ และยิ่งถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาเยอะๆ คุณคิดดูสิ เวลาที่คนเนี่ยจะซื้อหรือว่า ซี เอฟ สินค้าเนี่ย ส่วนใหญ่นะ คนจะทำตามๆกัน เวลาเห็นมีคนแรกกดซื้อ คนที่สองก็จะกดซื้อตามนะคะ ก็มีโอกาสขายได้มากกว่า ถ้าวันนี้เน้นแต่เรื่องของทำคลิปอย่างเดียว อาจจะพลาดโอกาสนะคะในการขายได้จำนวนเยอะๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหากว่ารู้เทคนิคดีๆแบบนี้แล้วนะคะ ต้องออกมาไลฟ์สดและรู้ปัญหาของลูกค้าเพื่อที่จะเอามาปิดการขายให้เป็นด้วยนะคะ และถ้าหากว่าใครอยากรู้ว่าจะทำยังไงถึงจะรู้ปัญหาลูกค้านะคะ พิมพ์มาเลยค่ะว่าอยากรู้ครูแหม่มที่ปรึกษาออนไลน์สวัสดีค่ะ